สำหรับข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะปราบสินค้าไร้มาตรฐานนะครับที่มีการลักลอบขายออนไลน์นะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางคณะกรรมการที่ว่าก็คือคณะกรรมการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรมนะครับที่จะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการป้องกันสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามอก.ต่างๆนะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆนะครับมีการจัดทำระบบพื้นฐานแล้วก็นำฐานข้อมูลต่างๆมารวบรวมไว้ในที่เดียวกันแล้วก็มีการวางแผนปฏิบัติการของหน่วยงานในกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆที่ดำเนินการในเรื่องของการปราบปรามในเรื่องของสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการศึกษาพิจารณาแล้วก็กลั่นกรองนำเสนอแนวทางในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆให้กับภาคส่วนต่างๆเพื่อที่จะได้ทำให้ประสิทธิภาพในการปราบปรามสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี อำนาจในการควบคุมดูแลร้านค้าที่ขายตามตลาดแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่าพฤติกรรมของคนซื้อสินค้านะครับทุกวันนี้หันมาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอหันมาซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องในการร้องเรียนนะครับที่ผมบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของมาตรฐานของสินค้าบางทีก็บอกว่าไม่คุ้มกับราคาที่ซื้อไปนะครับอย่างสถิติข้อมูลที่ทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับมีการเก็บข้อมูลสถิติในเรื่องของการร้องเรียนตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2567 นะครับพบว่ามีการร้องเรียนเพิ่มขึ้นมาทุกปีนะครับทั้งอย่างของในปี 2566 ก็จะมีเรื่องร้องเรียนอยู่ที่ 209 เรื่องด้วยกันนะครับอย่างของปีนี้นะครับ 2567 ก็จะมีอยู่ที่ 216 เรื่องแล้วนะครับยังไม่ถึงตอนสิ้นเดือนเลยนะครับก็เกินของปีที่แล้วไปแล้วนะครับซึ่งสินค้าที่ร้องเรียนเข้ามาก็จะมีทั้งประเภทของปลั๊กไฟฟ้านะครับหรือว่าสายไฟฟ้า power bank หม้อสแตนเลสหรือแม้กระทั่งภาชนะพลาสติกหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับที่มีการร้องเรียนเข้ามาว่ามีการแอบลักลอบนำสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานตรงนี้มาวางขายในตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทางหน่วยงานก็เลยต้องมีการวางมาตรการในเรื่องของการควบคุมดูแลแพลตฟอร์มออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้สามารถซื้อสินค้าได้มาตรฐานนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วการทำงานปกติ จะไม่ไปซ้ำซ้อนกับการทำงานของหน่วยงานที่มีหน้าที่ควบคุมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขออธิบายว่าหน่วยงานปกติของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ยังคงดูแลเช่นเดิมนะครับ อย่างเช่นของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนของโรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.นะครับ ก็จะดูในเรื่องของการจดแจ้งการขออนุญาตมาตรฐานต่างๆนะครับ ส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะดูแลในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ แต่ว่าของคณะกรรมการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการปฏิรูปที่ ตั้งขึ้นมาตัวนี้ก็จะเข้ามาเติมเต็มในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะครับ ก็คือการนำเอา AI มาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูล แล้วก็ ทำให้การควบคุมสินค้าที่ขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการย่อยออกมา 2 ชุดภายใต้คณะกรรมการชุดใหญ่นะครับ ซึ่งชุดแรกก็คือชุดคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับ ที่จะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมการขับเคลื่อนการทำงานในเรื่องของการตรวจสอบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่จะมีการนำเอาเทคโนโลยี AI นะครับ หรือว่า ปัญญาประดิษฐ์ตรงนี้ มาประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้ากับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันในเรื่องของการปราบปรามสินค้าตรงนี้นะครับ ส่วนอีกคณะก็คือคณะอนุกรรมการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับ ที่จะรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็จะมีการนำระบบ AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้การร้องเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Traffic Pulse นะครับ ที่เป็นระบบ AI ที่ช่วยตรวจจับการที่เวลามีการร้องเรียนเข้ามาเยอะๆ ตรงนี้ก็จะมีการคัดแยกข้อมูลกรองข้อมูล เพื่อที่จะให้เห็นชัดว่าข้อมูลตัวไหนมีความสำคัญแล้วก็ สามารถพุ่งเป้าไปได้ที่จุดที่มีปัญหาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการบริหารจัดการระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะทำให้สามารถ สั่งระงับในเรื่องของการ จำหน่ายสินค้าที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งของคณะกรรมการตัวนี้ก็จะมาพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับทำให้พี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเรื่องเวลามีปัญหาก็กดเข้าไปในตัวนี้ก็สามารถแจ้งเรื่องได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ทางหน่วยงานเห็นข้อมูล แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่ทุกคนแจ้งเข้าไป สามารถประมวลผลแล้วก็ สามารถสั่งระงับในเรื่องของขายสินค้าออนไลน์ตรงนี้ได้ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นผู้สั่งสินค้าออนไลน์ มีความปลอดภัยแล้วก็ได้สินค้าที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ผู้ประกอบการที่ขายสินค้าที่มีมาตรฐานได้รับการรับรองนี่ครับสามารถแข่งขันได้ในตลาดของสินค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยของเราดีขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นอีกข่าวที่ผมนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังนะครับ ได้รับฟัง